อาจยังว่ะ เอาเริ่มแล้วเหรอเนี่ย โอเค แล้วมาต่อเนื้อเรื่องบทที่11ของ WonYoung หรือไซเรนของเรากันเลยดีกว่านะคะ โอเค ไปดูกันเลย ไป อุ้ย ใครอะ พี่สาวเซ็กซี่อู้อุ้ย โอ้ย ฉันพบกับ พี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งสวยและเซ็กซี่อยู่ดูและดูมีสง่าราศีกำลังมองพวกเราพร้อมกับเดินเข้ามาหา WonYoung นี่นะ ฮะ รู้จักกับไซเรนด้วยเหรอ ฉันเห็นในโฆษณานิตยสารเมื่อไม่นานมานี้น่ะ ฉัน นึกว่าไม่ใช่ซะอีก แต่พอมาหาดูก็ไม่น่าเชื่อเลยเป็น WonYoung จริงๆด้วย กลับมาเกาหลีตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ นี่ไทยไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเค แล้วอยู่ๆก็มาเป็นดาราไม่เห็นเหมาะ WonYoung เลย ตั้งใจซุบซิบอะไรกันนะฮะ งง คงจะเป็นคนรู้จักกับไซเรนละมั้ง ดูท่าทางจะรู้จักดีด้วยอ่ะ เธอ อ๋อ จริงสิ โทษทีนะที่มาโดยไม่ได้บอกกล่าว เพราะฉันยังไม่แน่ใจเลย ไม่กล้าติดต่อมาก่อน แต่พอมาเห็น WonYoung จริงๆ ยิ่งทำให้ฉัน ตกใจมากกว่า อีก อะ เธอเป็นใครกันน่ะ เอาอ้าว อ้าว อ้าว นี่ก็ติดสตัน ไม่รู้จักกันละเนี่ย อะไรเนี่ย งง WonYoung ฉันเคยอยู่ห้องเดียวกับเธอตอนม.ปลายปีหนึ่งไง ใครเหรอ อ๋อ ก็ ฉันคงเปลี่ยนไปจากตอนเป็นนักเรียน นายถึงจำไม่ได้สินะ ถ้างั้น พี่สาวเซ็กซี่ค้นหาอะไรบางอย่างในกระเป๋าและหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา อ่ะ นี่ไงฉันตอนนั้นน่ะ เธอหยิบอะไรบางอย่าง ในกระเป๋าสตางค์ออกมาให้ดู บัตรประชาชนนี่ อ๋อ ลูกสาวคนที่สองของบริษัทเจกรุ๊ป โฮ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 จำได้แล้วสินะ ต่างกับตอนเป็นนักเรียนมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่รู้สิ ฉันแอบดูรูปในบัตรประชาชนของพี่สาวเซ็กซี่ที่ไซเรนกำอยู่ใน ดูอยู่ในมือ น่ะ นี่มันไม่เรียกว่าเปลี่ยนไปแล้วล่ะ แต่นี่มันเป็นคนละคนกันชัดๆเลยนี่นะ ฮะ เออ <sighs> ศัลยกรรมใช่ไหมเนี่ย โอเคต่อ นี่มันไม่เรียกว่าเปลี่ยนไปแล้วล่ะนี่มันเรียกว่าคนละคนกันเลยชัดๆเลยนี่นะ คนเดียวกันเหรอ ก็ใช้เงินไปนิดหน่อยนะโหดู แหมจะทำจมูกบ้างจังเลย สวยด้วยมีดหมอเหรอ เฮ้ย เสียมารยาทน่ะเขาเรียกว่าความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่โอ้โห พูดซะน่าฟังเชียว <laughs> เขาว่าสวยด้วยมีดหมอกับสวยด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่โอ้โห ว่าแต่เธอเป็นใครกันน่ะ พี่สาวที่ทำศัลยกรรมชี้นิ้วมาที่ฉันและถามด้วยสีหน้าที่ ไม่เบิกบาน ท่าทางบ้านนอกจ๋าและยังจะแต่งตัวด้วยของราคาถูกอีก ยืนอยู่ข้างWonYoungแบบนั้นดูแล้วไม่เหมาะกันเลยนะ เอาอีนี่หาเรื่องผู้จัดการ อ๋อผู้จัดการหรอกเหรอ จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่ผู้จัดการWonYoungก็คงไม่มีทางอยู่ข้างเด็กแบบนี้หรอกนะ นี่คุณพี่ศัลยกรรมฉันฟังมานานแล้วนะ ฉันไม่ดีตรงไหนไม่ทราบคะ เธอนั่นเหรอ ดูจากมาตรฐานแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเธอน่ะฮะ ฉันก็ว่าหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นเอ้ยฉันก็ว่าคุ้นหน้าเธอตั้งแต่ที่เห็นแล้ว ที่แท้ก็เหมือนผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นเหรอ ผู้หญิงที่หน้าเหมือนแม่ของจีนซองกลับมาอยู่ข้างๆWonYoungเหรอ ผู้หญิง ดูท่าทางผู้หญิงคนนี้ก็รู้จักแม่ของจีนซองเหมือนกันสินะWonYoungเธอคิดอะไรกันแน่ เด็กคนที่หน้าเหมือนแม่ของผู้หญิงที่ อะไรโอ้เดี๋ยว เด็กที่หน้าเหมือนผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้จัดการของเธอเหรอ แค่เห็นหน้าก็อารมณ์เสียขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เกี่ยวเลย หรือว่าเหตุผลที่อยู่ข้างๆเธอเป็นเพราะ เธอก็เพราะเป็นดารา ก็เพื่อจะได้พบกับผู้จัดการคนนี้เหรอ นายตั้งใจจะเข้าไปตีสนิทหรือตั้งใจจะไปกดดันจีนซองกันแน่ รู้ดีนี่ เพราะเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับจีนซองเป็นความลับที่รู้กันทั่วไปไงล่ะเอา ความลับที่รู้กันทั่วไปยังไงวะแล้วมันจะเรียกว่าความลับไงอะ ถึงทุกคนจะปิดปากเงียบแต่ก็รู้ๆกันอยู่นี่นะ ฉันยิ่งอารมณ์เสีย กว่าซะอีกที่รู้ว่ารู้แล้วแต่พูดไม่ได้ ฉันไม่ใส่ใจหรอก ถึงยังไงก็คงเป็นแบบนั้นใช่ไหม อยู่ๆพี่สาวเซ็กซี่ก็ยิ้มที่มุมปากและจ้องมองที่ฉันอย่างเซ็งๆ ให้ฉันเตือนอะไรสักอย่างล่วงหน้าก่อนที่เธอจะเอาไปคิดโดยเปล่าประโยชน์ไหม เธอไม่มีทางสานสัมพันธ์กับวอนยองได้หรอก หา วอนยองไม่มีทางใจ ให้ใจกับผู้หญิงอย่างเธอโดยเด็ดขาดล้มเลิกความตั้งใจเธอฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ ใช่ไหมวอนยอง
เฮ้อ
ฮะ ไซเรนไม่ปฏิเสธ งั้นก็ตั้งใจทำงานล่ะ ฉันจะคอยจับตาดูและเชียร์แล้วก็แล้วกัน แล้วก็ฉันจะอวยพรให้นายแก้แค้นสำเร็จนะ แก้แค้นอะไรอ่ะ งั้นเจอกันคราวหน้านะ พี่สาวศัลยกรรม หายตัว ไปไกลตาลับตาฮะ รู้สึกอารมณ์เสียจัง นายไม่เป็นเสร็จคำพูดของผู้หญิงคนนั้นเลยสักคำ
มันก็จริงของเขานี่
อ๋อ
ฉันไม่มีทางรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเธอหรอก
เออ เออเปล่าไม่ใช่เรื่องนั้นมันรู้สึกเจ็บใจจี๊ด
แย่ที่สุด มันเป็นเรื่องที่ฉันไม่ชอบที่สุดเลย
ๆฮะ แน่นอนว่าเขาคงจะเกลียดฉัน ที่ฉันหน้าเหมือนแม่ของจินซอง ที่ความสัมพันธ์ไม่สู้ดีกับเขาแน่ๆ ที่จริงถึงไม่ใช่เรื่องนั้นฉันก็ไม่ได้สวยเหมือนพี่สาวศัลยกรรมคนนั้นหรอก สวยศัลยกรรม ที่พูดถึงเมื่อกี้น่ะเหรอ ถึงเธอจะทำศัลยกรรมมา แต่เธอก็สวยในระดับหนึ่งนะ ฉันว่านายสเปคสูง แต่ว่าแต่นายจะสเปคสูงไปไหนเนี่ย เออไม่ใช่อย่างนั้น ฮะ เธอก็มีตาสองข้างจมูกหนึ่งอันปากหนึ่งอันไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยนี่ ฉันไม่เคยมองความแตกต่างในสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันหรอก ฮะ หมายความว่าไงขอถามอะไรอย่างสิ คนที่คิดว่าสวยและรู้สึกว่าแตกต่างจากคนอื่นๆที่นายเคยเจอมาน่ะคือใครเหรอ
แม่ฉันมั้ง
โอ้โห
เพราะแม่เป็นเหมือนคนที่เจิดจรัสท่ามกลางผู้คนมากมาย
เอ๊ะ
เป็นแสงสว่างที่สุดในชีวิตที่ฉันเคยเห็น
ฉันอยากจะประณามเขาอยู่หรอกนะแต่มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำอย่างนั้นหมายความว่าไงทำไมต้องประณามเอาก็ดีแล้วนี่ลูกที่รักแม่
แสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวของฉัน ที่ไม่มีครั้งที่สองอีกแล้ว สิ่งที่สำคัญเพียงสิ่งเดียวในชีวิตของฉัน แต่ก็แปลกนะ
ฮะ
เธอเป็นเหมือนคนที่เจิดจรัสท่ามกลางผู้คนมากมาย
เอ๊ะ อ้าวเอ๊ะเหมือนกันเลย
แปลกนะ
ฮะ ว่าแต่เรื่องงานล่ะ อ๋อ ตารางงาน เอาทำไมเปลี่ยนเรื่องแล้วอะกำลังเพลินๆเลย ว้าสายแล้วเร่งเร็ว ไม่อัดซะนานเลย เอาละค่ะ เรามาดูในเรื่องบทที่ 12 ของWonYoungกันต่อเลยดีกว่านะคะ อ๋อ WonYoung ถึงไซเรนของเรานั่นเองนะคะ โอเค ฮ่ายกริ๊ง ฮัลโหล ทำไมต้องเปิดตอนมาด้วย เสียงโทรศัพท์หลายครั้งแล้วเนี่ย วิลืม ค่ะ ของเสียงของWonYoungหรือว่าไซเรนก็ชอบเบากว่าเสียงของต้อโตอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเล่นเล่นเล่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องคอยปรับเสียงใหม่ตลอดเลย โอเค อ่ะ อีกแล้ว ยกเลิกตารางงานเพราะชวงฮาเอนเตอร์เทนเมนต์ คงจะเป็นนิตยสารสินะ อ๋อ ใช่แล้ว นิตยสาร เป็นตารางงานเพียงชิ้นเดียวที่เหลืออยู่ของนาย นี่เป็นงานสุดท้าย ฉันอุตส่าห์พยายามเจรจาให้ดีเพื่อคว้างานนี้มาให้ได้ แต่แล้วมันก็กลับหายไปในชั่วพริบตาเดียว แถมเป็นงานเดียวที่เหลืออยู่ในตารางงานของวันนี้ ด้วย นี่ฉันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย ฉันตะโกนออกมาด้วยความโมโหส่วนไซเรนคืออยู่ก็ลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าประตู ไปที่ประตู เอ้า ไซเรน จะไปไหนอ่ะ ไม่มีงานแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ งั้นตอนนี้พวกเราควรจะออกไปข้างนอกสิ เอ๊ะ ฮะ เอานึกว่าจะกลับบ้าน ฉันจะออกไปนะ เฮ้ แกรก อ้าว ไปสิแล้ว อ้าว ไปคนเดียวนี่ แล้วบอกพวกเราทำไมอ่ะ นึกว่าชวนฉันไปเที่ยวอ่ะ โอเค ถึงยังไงวันนี้ก็ไม่มีงานอยู่แล้ว ว่าแต่วันนี้ มีปาร์ตี้สำคัญ งานนี้เป็นงานปาร์ตี้ที่มีคนระดับสูงมาร่วมงานด้วย แต่ฉันได้รับเชิญเป็นกรณีพิเศษในฐานะคนรู้จักของพี่ฮียอน ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะทำยังไง เพราะมันชนกับตารางงานของไซเรน แต่ถ้าไปที่นั่นก็จะได้รู้จักกับผู้คนมากขึ้น ตารางงานก็ยกเลิกแล้วนี่นะ คู่ต่อมา โอ้ ฉากไหนเนี่ย พวกเรามาสายไปหน่อย เพราะรถติดมากพวกเราอะมากับไซเรนเหรอ ฮะ เอ๊ะ พวกเธอมาสาย โมโหจริงๆด้วย เอาไม่ใช่เรามาคนเดียวเหรอ แต่ก็ยังไม่สายมากนะ ไปกันเถอะ เอา เฮ้ ทันทีที่เข้ามาในงานพี่ฮียอนก็หายตัวไปในหมู่ผู้คน จึงเหลือแต่ฉันอยู่คนเดียว ได้ยินมาว่าถ้าหากตีสนิทกับคนใหญ่คนโตในวงการได้ละก็จะได้งานมาง่ายๆก็ได้ เฮ้ แล้วมาทิ้งฉันไว้คนเดียวแบบนี้ทำไมนะ ฮะ เอ๊ะ อ้าว ฉันรู้สึกเหมือนเห็นไซเรนแวบๆฮะ อ้าว ก็ไม่ได้มาด้วยกันแล้วเมื่อกี้เรียกพวกแล้วตอนนี้เอ้ายังไงกันแน่เนี่ย ไซเรนจริงๆด้วย ดูท่าทางไซเรนจะยังไม่เห็นฉัน ที่บอกว่าจะเคลื่อนไหวหมายถึงที่นี่น่ะเหรอ เอ๊ะ หล่อ <laughs> ขนาดอยู่ในกรอบเล็กๆยังหล่อเลย คนเล่นกันตาโตเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค ในที่ <laughs> ควบคุมสติอารมณ์มา ในที่สุดไซเรนก็เห็นฉัน เราสองคนสบตากันวิ่งวิ่ง อ้าว ไซเรน ทำอะไรน่ะ ไปทางนู้นกันเถอะ เออ อ้าว จังหวะที่ฉันตั้งใจจะแกล้ง เดี๋ยวนะ จังหวะที่ฉันตั้งใจจะแกล้งทำเป็นรู้จักไซเรน ฉันกลับถูก เมินใส่ไปซะอย่างนั้นเวรกรรม แล้วไซเรนก็เดินไปหาผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นอาเบะไม่ใช่ ผู้ชายคนนั้นเหมือนคนที่เคย เจอที่หน้าบ้านของอาจารย์ เอ้ย ฮะ หน้าบ้านอาจารย์ ไม่ใช่หน้า โรงเรียนเหรอ มั่วแล้วเนี่ย มั่วแล้ว ไปที่หน้าบ้านของอาจารย์แจ็คยองอุนในตอนนั้นเลย คนที่บอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของไซเลน อ้าว ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเหรอ อะไร ไม่เล่นนานลืมแล้วเนี่ย แต่ไซเลน หรือว่าเขาจงใจจะหลบหน้าฉัน อุ๊ย คนที่อยู่ตรงหน้าฉันเมื่อกี้ใช่วอนยองหรือเปล่านะ วอนยองจากฮวานยองกุ๊กน่ะเหรอ พวกคุณป้าที่ยืนอยู่ข้างหลัง ที่แต่งตัวมากันอย่างสวยงามกำลังพูดถึงไซเรน ฮวานยองกุ๊กเหรอ ฮะ ได้ยินว่าไปต่างประเทศนี่กลับมาเมื่อไหร่กันนะ เป็นการกลับมาของมงกุฎราช ของมงกุฎราชกุมารหรือเปล่านะ ฮะ ทายาทคนเดียวของฮวานยองกุ๊กกลับมาแล้ว ต่อไปอาจจะทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นไปกว่าเดิมก็ได้นะคะ เอาเอ๊ะ ฮะ ทายาทของฮวานยองกุ๊กไซเลนเป็นทายาทของมหาเศรษฐีแล้วเนี่ย อ้าว ไม่รู้เหรอ อ้าว เอ๊ะ มันก็น่าจะรู้แต่แรกหรือเปล่า เอ๊ะ หรือยังไง เอ๊ะ หรือว่า ยังไงวะ ไม่เล่นนานลืมแล้วนะ โอเค ไม่รู้สิคะ มันเป็นเรื่องที่พวกเราไม่มีทางรู้เลย คะ ตอนนี้ประธานของฮวานยองกรุ๊ปมีลูกรับอีกคนไม่ใช่หรอคะฮะ ได้ยินว่า ได้รับช่วงและกำลังบริหารบริษัทฮวานชองฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์อยู่ด้วยนี่คะ มันอ่านยากจะตายอยู่แล้วยังจะเว้นบรรทัดอย่างนี้ จิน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 ชองจินซองเหรอ มันเดี๋ยวนะ มันชอช้างนี่นะ จินชอง ใช่ปะโอ้โอ้ยนี่ซูมหน้าไปติดจอเลยมองไม่เห็นฟอนต์ได้ยินว่าที่วอนยองหนีไปต่างประเทศก็เพราะเรื่องเด็กคนนั้นนี่คะ เพราะอย่างนี้ถึงมีข่าวลือในหมู่คนทั่วไปไงคะ ว่าเป็นการสั่นคลอนตำแหน่งของมงกุฎราชกุมารหรือเปล่าไหมอ๋อ เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะอะไรล่ะ ก็ตอนนี้ประธานฮวานยองกรุ๊ปแต่งงานไปด้วยเหตุผลทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอคะฮะถ้าวอนยองที่เกิดมาจากความสัมพันธ์แบบนั้นไม่ได้เป็นทายาทก็ไม่มีความหมายสิคะ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ลูกนอกกฎหมายที่รัฐบาลเป็นผู้ให้กำเนิด จะไต่ขึ้นมาได้อย่างเด็ดขาดเลยอะเอ๊ะอะลูกของรัฐบาลที่ไม่เกลียดสภาพแบบนั้น อะไรเนี่ย งง อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจอะลูกของรัฐบาลที่ไม่เกลียดสภาพแบบนั้น ตอนนี้ก็คงจะไม่สามารถทนดูการแต่งตั้งได้สินะคะ แน่นอนค่ะ อะไรวะแม่งไม่เข้าใจอ่ะ ฉันแอบฟังพวกคุณป้าคุยกันเลย ได้รู้อะไรบางอย่างที่น่าจะเป็นความลับไปด้วย ทายาทจากการแต่งงานด้วยเหตุผลทางการเมือง ไม่ต้องเหตุผลทางการเมืองอะลูกนอกกฎหมาย นี่มันละครน้ำเน่าหรือเปล่าเนี่ย งงนะเนี่ย เอ๊ะ ใครกันน่ะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย คนเมา แปวดูเด็กจัง อายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เปล่า ฉัน หลบทำไมล่ะ ฉันทำอะไรเธอกลัวหรือเธอแล้วหรือไง รู้ไหม ฉันเป็นใครหืมว้ายไอ้หนุ่มนั่นมาอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่คงยังมีสติอยู่มั้ง เพราะเอาแต่มองสาวอ้อๆนี่ ว่าแต่เด็กผู้หญิงคนนั้นใครกันหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย เป็นเด็กที่มากับจินฮียอนเมื่อกี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอก็เกี่ยวข้องกับดาราสินะ มาหาผู้สนับสนุนทางการเงินหรือไงนะ ไอ้หนุ่มนั่นก็เงินเยอะนี่ ถ้าจับได้คงสบายแล้วล่ะค่ะโฮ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 เฮ้ย ฉันไม่ได้มาจับผู้ชายนะเฟ้ย พวกคุณป้าแต่ยืนเมาส์กันโดยไม่คิดอะไรเวรกรรม มานี่มา อย่าเอาแต่หนีสิเอ้ย No หนำซ้ำมีตาขี้เมานี่ยังมาป้วนเปี้ยนเกาะติดฉันอีกเย้ย นี่คุณ ฉันจะต้องไปทางนั้นแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ก็ฉันบอกให้มานี่ไง ฮะ เพลง ฮะ อยู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแตกพร้อมกับ เสียงบริเวณรอบข้างเงียบลงฮะ เชพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย ฉันเห็นเศษแก้วแตกกระจายอยู่ตรงพื้นต่อหน้าไซเรน ดูจากสีหน้าและการกระทำแล้ว ดูท่าทางคงจะจงใจทำมันแตก WonYoung ทำไมอยู่ๆนายถึง
เพราะฉันเองก็รู้สึกแย่
ฮะ เขาเจ้ามองเจ้าขี้เมาที่จับฉัน ไว้ด้วยสายตาที่น่ากลัวว้าว ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีธุระ เพราะเจ้าขี้เมาที่พอจะรู้ดูสถานการณ์ออกก็รีบล่าถอย หนีไปที่อื่นแทน โหสายตาทรงพลัง ซูมได้ไหมเนี่ย ซูมได้ไหมถ้าซูมมันคงแตกเป็นพิกเซลแน่เลย หรือว่า เขาช่วยฉันเหรอ
เราไปกันเถอะ
โอเค แฮะ เอาแล้วทิ้งฉันไปเหรอ ไซเรนหันหลังแล้วเดิน ออกไปข้างนอก งานปาร์ตี้กลับมาคึกครื้นด้วยไปด้วยเสียง พูดคุยของคนที่มางานอีกครั้งเหมือนกับไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น อะไร คู่ต่อมา ทันทีที่ออกมาข้างนอก ฉันก็พบกับไซเรนยืนอยู่ที่หน้าประตู อยู่คนเดียวเหรอ แล้วคนที่อยู่ด้วยกันกับนายล่ะ กลับไปแล้ว เธอมาทำอะไรน่ะ ฉันมาก็เพราะพี่ฮียอนบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วจะทำความรู้จัก เฮ้ย จะทำความรู้จักทักทายกับผู้คนสักหน่อยมันจะดีต่อการทำงานน่ะ ทักทายเหรอ เอาแต่ยืนบื้อเพราะไม่รู้ว่าต้องทำยังไง นั่นเรียกว่าทักทายเหรอ ค่ะใครกัน แปลว่านายมองฉันอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอ นายแกล้งทำไปไม่สนใจแต่จริงๆแล้วมองฉันอยู่ตลอดเวลาเลยงั้นเหรอ ฮะ ทุกคนน่าตกใจดิ <laughs> ก็แค่เห็นเฉยๆนะ อะไรกันน่ะ ฉันจ้องมองเขาด้วยสายตา น่าสงสัยแต่ไซเรนแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น พูดมาตรงๆเลยไม่ได้หรือไงเล่า ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้ว เขาต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง น่ารักจริงเลยอ่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ ทำไมอ่ะ ไซเรนเดิน นำหน้าไปยังที่จอดรถโดยไม่พูดอะไร ยังไงก็ขอบใจที่ช่วยฉันไว้เมื่อกี้นะ ฉันบอกไซเรนที่เดินนำหน้าไปด้วยเสียงแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน